การโคจรของดาวที่ส่งอิทธิพลต่อชาวลัคนาราศีพิจิก ในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยนะครับ เปิดปีไปมาดาวสองดวงกุมลัคนากันอยู่นะครับ เมื่อดาวพุธและดาวพระศุกร์กุมลัค นะ ใน เฉพาะความหมายของคู่ดาวก็คือเป็นดาวคู่ธาตุน้ำแล้วก็มาอยู่ในราศีธาตุน้ำ สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะ ดาวสองดวงเนี่ยกุมลัค ความปรารถนาในเรื่องของ กามารมณ์ ความใคร่ยินดีพอใจในเรื่องของกามคุณรูปรสกลิ่นเสียง ก็ค่อนข้างจะมีมากผิดปกตินะครับแต่ก็ถือว่าเรามีความรู้สึก ให้คิดไว้อย่างนี้ยังมิได้ ตายด้าน นะ หมายถึงความชุ่มฉ่ำความพรั่งพร้อมของ ร่างกายนะของเหลวความสวยงาม แล้วก็ ความชุ่มชื่นหัวใจนะครับอันนี้ก็คือเกี่ยวกับรูปกายตนนะเมื่อดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาว ธาตุน้ำกลุ่มลักษณ์นะครับ ดาวพุธก็เป็นดาวธาตุน้ำร่วมพระศุกร์ดาวคู่ธาตุน้ำกลุ่มลักษณ์เช่นนี้พุธกับศุกร์อีกคู่ดูตะกระ มักไม่ละเสพสมชมข่าวหวาน นะก็อยากเที่ยวอยากดื่มอยากกินนะครับพุธกับศุกร์อีกคู่ดูตะกระนะก็เรียกว่า เยอะนะหมดเท่าไหร่เท่ากันแล้วก็จะหมดด้วย ทำไมพูดอย่างนั้น ดาวพุธพักองศานะครับพุธคืออะไรพุธคือดาวภพลาภะ ลาภผลรายได้ ตอนพักองศาเนี่ยก็ค่อนข้างเป็นไปในการจ่ายเพื่อการกินการท่องเที่ยวหรือเรื่องของ ความรักความใคร่ความสุขกับการกินดื่มเที่ยว ลิ้มรสนะเห็นของสวยของงาม พระศุกร์มาจากภพวินาศมากลุ่มลักษณ์ก็ยิ่งสิ้นเปลืองนะครับเรียกว่าเป็นช่วงเปลืองทรัพย์ เปลืองตัวเปลืองใจ ดาวพระศุกร์เป็นดาวแห่งความรัก ราศีพฤษภเป็นดาวภพปัตตนิมากลุ่มลักษณ์เช่นนี้เป็นประเกษตร นั่นก็แปลว่า สนใจใส่ใจเรื่องอารมณ์ความรู้สึกตัวเองเป็นหลักนะครับ นะแล้วก็เรื่องของความรัก ก็ค่อนข้างจะ ใส่ใจตัวเองมากขึ้นนะ เห็นแก่ความรักตัวเองมากขึ้นเห็นแก่ตัวมากขึ้นพูดง่ายๆ ดาวความรักคู่รักผิดปกตินะอาจจะอ่อนแอไม่แข็งแรงหรือช่วงนี้ก็จ่ายเยอะนะครับนี่แหละดาวสองดวงกุมรักเป็นอย่างนี้แต่ถึงแค่วันที่7พุธย้ายนะครับ พอพุธย้าย การเงิน พบกระดุมพระ ดาวลาภะเข้ากระดุมพระนี่คือโชคลาภผลปรากฏอยู่ต่อหน้าแล้วนะครับเลขบัญชี มีเงินไหลเข้าเป็นอย่างนั้นเงินจากไหนเงินจากคนทางไกลบ้างนะแต่ก็มีเรื่องของค่าใช้จ่ายสิ้นเปลืองบ้าง เพราะอะไรเมื่อพุธมาอยู่ที่ภพกระดุมพระเนี่ยนะครับ ในความหมายที่เป็นดาวภพลาภะนะแปลว่าได้โชคมีโชคทางการเงินนะครับ ขณะเดียวกันก็มีดาวพระอาทิตย์ร่วมพุธร่วมอังคารอังคารก็คือตัวคุณ กระดุมพระเนี่ยก็เรียกว่าคนขยันหาเงินนะ แล้วก็พอร่วมกับพุธแล้วเนี่ยก็ จะพูดเยอะหน่อยนะทำการตลาดเยอะหน่อยประชาสัมพันธ์เยอะหน่อย อาทิตย์ร่วมด้วยค้าขายดีเจริญดีสำเร็จดีนะครับการงานก้าวหน้าราบรื่นพอสมควร มีลูกค้ามาสู่มาหาอาทิตย์เป็นเทวีโชคในภพกระดุมพระ แล้วก็อังคารคือตัวคุณก็ร่วมกับอาทิตย์อาจจะมีเรื่องเร่งรีบเร่งด่วน นะแล้วก็มีคู่แข่งขันการค้าขายก็จะ ถือว่ามีแนวโน้มที่ดีนับตั้งแต่วันที่7มกราคมเป็นต้นไปนะครับ การงานก็ดีเกื้อหนุนกันดีนะครับ แต่ว่าพุธเนี่ยเป็นประมาจากภพมรณะมาอยู่ที่กระดุมพระเรียกว่าดาวมรณะมากระดุมพระนั่นก็คือค่าใช้จ่ายสิ้นเปลือง มันจะมีมันจะเกิด แต่ก็ อาจจะเป็นไปเพื่อความสุข นะหรือบางคนก็ นำข้าวของนะไปให้กับลูกค้าเนี่ยปีใหม่ ก่อนปีใหม่เนี่ยยังไม่ได้ให้หลังปีใหม่เปิดมาก็ไปไหว้ไปเยี่ยมกัน ก็เป็นธรรมเนียมไปอวยพรปีใหม่ นะเกื้อหนุนกันค้าขายร่วมกันติดต่อสื่อสารกัน มีโชคลาภผลเกิดขึ้นก็ได้จ่ายได้เสีย บางคนก็เรียกร้องเอาโต๊ะจีนบางคนก็เรียกร้องเอาของขวัญไปจับให้พนักงาน ต้องเตรียมงบไว้นะครับ อย่าใช้ซะหมดนะ ส่วนพระศุกร์เองเนี่ย แม้ว่าจะเสีย ก็คือเป็นประเรื่องของความรักค่อนข้างจะเห็นแก่ตัวนะครับไม่ค่อยใส่ใจอารมณ์ของความคนรักเท่าไหร่ แล้วก็ยังเพนอยู่นะก็ถือว่าดีนะ ยังถือว่ามีความสุขความเจริญดี วันที่17มกราคม ดาวพระศุกร์จะย้ายนะครับเข้าสู่ภพกดุมภะ ร่วมกับอังคาร ในส่วนที่ดีนะดาวคู่มิตรคู่ธาตุ มาโคจรร่วมกันที่ภพกดุมภะ สนุกเลยกับเรื่องการนับเงินนับทองจับจ่ายใช้สอยเรื่องเงินเรื่องทองทั้งรับเข้าทั้งจ่ายออกนะครับศุกร์เป็นดาวภพวินาศก็จะหมายถึงความสิ้นเปลือง นะแต่ว่าเป็นการจ่ายสิ้นเปลืองเพื่อเรื่องของความสุข ยินดีพอใจเรียกว่าช่วงนี้สายเปย์พอสมควร6 กับ 3อยู่ด้วยกันเป็นดาวคู่มิตรไง นะบางคนก็จะพาเพื่อนพี่น้องไปเลี้ยงนะคนที่เกี่ยวข้องผูกพันหุ้นส่วนไปสังสรรค์นี่แหละพิจิกเขาจะไปอย่างนี้แต่ขณะเดียวกันเมื่อได้ไปสังสรรค์ได้ไปกินเลี้ยงอย่าลืมเก็บสลิป ที่ได้จ่ายค่าดื่มค่ากินค่าเที่ยวไว้ด้วย คุณจะได้เงินคืนจากตรงนั้นแต่วิธีเอาเงินคืนนี่ก็เปิดสิครับ GPS มีไว้ไม่จน นะบอกไว้แล้วช่วงไหนเป็นยังไง โดยเฉพาะตอนนี้ในกลุ่ม GPS ก็ส่งสลิปกันพอสมควรเลยนะครับได้โชคได้ลาภกันพาจับยามนี่แค่ทดสอบนะทดสอบ อาจารย์พาจับยามก่อนแต่เดี๋ยวคนมี GPS เดี๋ยวเขาจะจับยามกัน นะครับพาฝึกทักษะไปก่อน วันนี้ก็หลายคนก็รวยกันเลย แต่บางคนก็ทำตาปิดๆเอาไม่ได้อยู่กับตอนหน้าเอาไม่ได้ก็มี ก็แล้วแต่โชคลาภผลแต่ละคนนะครับเอาแล้วพูดถึงแต่เรื่องของการจ่ายนะแล้วเรื่องเงินทองล่ะเป็นยังไง ดาวพฤหัสบดี คือดาวภพกดุมภะโคจรอยู่ที่ภพอริราชาโชค ก็แปลว่า มันก็ยังมีเรื่องติดขัดอยู่ ที่ผ่านมานะแต่หลังจากนี้ไปนะครับไปปลดล็อกนิดนึงนะ เมื่อพระฤหัสบดีโคจรร่วมมฤตยู โคจรร่วมพระเกศ ในภพอรินะครับทำบุญ สละทรัพย์ ปล่อยสัตว์ที่ถูกกักขังที่จะถูกฆ่าปาหน้าเขียงได้ทั้งสิ้น แต่ว่าจะไปปล่อยไปอะไรยังไงก็ต้องดูด้วยนะครับว่า ปล่อยแล้วเขามีชีวิตรอดไหม อย่างวันนี้ ทาง ลัคนาพิจิกนะเอาปลาไปปล่อย เอาเต่าเอาพวก มีปลาดุกปลาไหล แล้วก็มีปลาช่อนไปปล่อย โอ้โหตัวเขื่องๆทั้งนั้นเลยปลาไหลก็ตัวเท่าแขนเนี่ย หมดเงินไป 1,960 บาทหรือ50 บาทจำไม่ได้ อ๋อ 1,565 บาท นะ3รายการ พอไปปล่อย พอเราเห็นปลาปั๊บโอ้โห ช่อนยังกับชะโด จะปล่อยลงสระนี่ไม่ได้ ทำไมปล่อยไม่ได้ล่ะเขาก็มาปล่อยกันบอกไม่ได้ ไม่งั้นปลาเล็กปลาน้อยเนี่ยกลายเป็นอาหารของเจ้านี่ นู่นเลย เอาไปปล่อยลงคลอง คลองหลังวัด ให้เขาทำมาหากินในป่าในดงเขาไป เปิดดูอีกเจอดุก ดุกก็เหมือนกันมันก็กินยับเลยทำลายระบบนิเวศเดี๋ยวก็จะมีแต่ดุกแต่ดุกไอปลาเล็กปลาน้อยตะพงตะเพียนออกมาเนี่ยตายหมด เป็นอาหารของดุกและช่อนอ่ะเอาดุกไปปล่อยตรงนี้ อีกถุงหนึ่งปลาไหลตัวเบลเลอร์เบล่า มาปล่อยในสระ ก็บอกดูก่อนสระน่ะมันมีแต่เขื่อนปูน ปลาไหลเขาอยู่ตรงไหน ปลาไหลเขาอยู่ในโคลนตมเขาบอกหลวงพ่อก็บอกว่ามีโคลนตมอยู่ตรงไหนก้นสระบอกไม่ใช่ เขาต้องมีหายใจ เขาไม่ได้หายใจข้างล่างอย่างเดียว มันต้องมีโคลนมีฝั่ง มีฝั่งน้ำมีโคลนมีเลน นั่นแหละรังของเขา อ้าวก็เลยไม่ได้ปล่อยในวัดไปปล่อยข้างวัดเพื่อให้เขามีชีวิตรอดทำบุญมันต้องคิด ว่าให้ชีวิตแล้วมันต้องรอดนะครับไม่ใช่ปล่อยไปแล้วไม่รอดหรือปล่อยไปแล้วไปทำลายชีวิตสัตว์อื่นต่อ ทำบุญให้ถูกที่ทำดีให้ถูกคนทำบุญให้คิด นะไม่ใช่ว่าปล่อยปล่อยอย่างเดียว เช่นนี้แล้วเนี่ยถ้าทำถูกที่ถูกทาง ตัวเลขที่ปรากฏนั้นไม่ว่าจะจำนวนหรือบิน มันจะให้โชคให้ลาภซึ่งวันนี้ก็พิสูจน์ให้เขาเห็นแล้วว่าเนี่ยถ้าเจตนาให้เป็นบุญน่าดีแล้ว แต่ว่าเขาต้องมีชีวิตรอดและเขาก็ไม่ไปทำลายระบบนิเวศอะไรเขาด้วย นะ มากันตั้งแต่ เวียดนามลาว จบที่ลาว เป็นอย่างนั้นนะครับ ทำบุญให้ถูกที่ทำดีให้ถูกคนหนา แล้วก็จะปล่อยวัวปล่อยควาย ก็ต้องดูว่าปล่อยแล้วเขามีชีวิตรอดไหม เป็นอย่างนั้น ไม่ใช่ไปแบบเวียน เวียนนี่ไม่เอาเพราะว่าเงินที่เอาไปเวียน เขาไม่ได้ไปเลี้ยงวัว เอาไปสร้างโน่นสร้างนี่ นะครับเอาวัวมาเป็นจุดขายก็ไม่ได้ เอาที่ว่าสัตว์ที่จะถูกฆ่าจากโรงฆ่าให้เกษตรกรเขาเอาไปเลี้ยงต่อมันเป็นกุศลกว่าการเวียนคิดคิดทำบุญแล้วต้องคิด อย่าทำตามเขาว่าทำด้วยศรัทธาคือเชื่อเรื่องกรรม และใช้ปัญญาประกอบด้วย โชคลาภผลความเจริญรุ่งเรืองจักปรากฏแล้วก็ทำบุญถูกที่ทำดีให้ถูกคนด้วย นะครับ นะทำบุญกับโจรก็มีแต่เจ๊ง แต่ทำบุญกับพระที่เจ๋งๆปฏิบัติดีก็มีแต่เฮงๆและร่ำรวยเป็นอย่างนั้นนะครับชาวลัคนาราศีพิจิกเปิดโชคเปิดลาภตัวเองปีใหม่ทำบุญอย่างนี้ ให้ชีวิตสัตว์หรือจะเป็นเครื่องมือแพทย์ก็ได้นะ พฤหัสบดีในภพอริอันนี้เรียกว่าผู้รักษาผู้ที่เป็นที่ปรึกษา พระสงฆ์อาพาธ นะเครื่องมือแพทย์โรงพยาบาลสงฆ์ได้ทั้งสิ้น ทำบุญปีใหม่ แล้วอธิษฐานขอพรเปิดโชคเปิดลาภ วันที่15มกราคม พฤหัสบดีดาวการเงินของคุณแล้วก็เป็นดาวภพปุตตะด้วยปุตตะลูกน้องลูกหลานบริวาร นะครับ เริ่มเดินหน้าหลังจากที่พักองศากันมาพอสมควร นะการเงินอาจจะฝืดเคืองติดขัดกันพอสมควร ลูกหลานบริวารอาจจะติดติดขัดขัดโรคภัยไข้เจ็บดื้อรั้นมิฟังความหรือถูกอะไรปิดกั้นไม่ให้สำเร็จ หลังวันที่15ทำบุญเปิดโชคเปิดลาภไถ่ชีวิตสัตว์ให้เครื่องมือแพทย์เรียบร้อยแล้ว พฤหัสเดินหน้า ในราศีกรกฎณวางเป็นมหาอุดนะครับแล้วราศีกรกฎเนี่ยเป็นภพสุภะ คือความดีงาม บุญวาสนา ศีลธรรมจรรยา พระสงฆ์องค์เจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ความเจริญก้าวหน้าหรือต่างชาติตอบแทนคุณแปลว่ามีบุญมีวาสนา มีความเจริญรุ่งเรือง นะครับโรคภัยไข้เจ็บจางหายลูกหลานบริวารเชื่อฟังไม่ดื้อรั้นเป็นอย่างนั้นมันก็จะมีแต่ความเจริญความก้าวหน้าจึงไปแก้ดังนี้นะครับ เอาละวันที่15มกราคม เมื่อพฤหัสนวางย้ายอาทิตย์ก็ย้ายด้วย เข้าสู่ภพเรือนสหัชชะ เพื่อนพี่น้องอันนี้คืออาทิตย์เป็นดาวแห่งหน้าที่การงานภาระหน้าที่ ต้องเดินทางแล้ว นะต้องเร่งหาลูกค้าและติดต่อลูกค้าแล้วนะครับ อยู่เฉยไม่ได้แล้วก็ต้องดำเนินการอาทิตย์เป็นจุลจักรก็ถือว่าต้องลงมืออาจจะไม่ยุ่งยากมากนะครับเมื่ออาทิตย์เข้าสู่ภพสหัชชะ นะดาวภพสหัชชะก็โคจรในภพพันธุ ดาวพันธุก็มาปุตตะปุตตะก็มาอริดาวอริก็มากระดุมพระก็คือตัวคุณนั่นแหละดาวอริด้วย ตนุลักษ์ด้วยคืออังคาร เรือนผสมเรือนภพผสมภพอย่างนี้แลกเรือนเกษตรกันด้วยแปลอย่างไร จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหลักๆชัดๆในเดือนมกราคม ก็จะมี การทำการตลาด ติดต่อเรื่องหน้าที่การงานแล้วคุณก็จะได้ลูกค้าใหม่ คุณก็จะได้งานใหม่ จะได้ที่อยู่อาศัย ได้รถราพาหนะ แล้วก็จะได้ทำบุญทำกุศลตามที่บอกเนี่ย มีเงินมีทองในการชำระหนี้ จะกู้หนี้ยืมสินก็สามารถทำได้ และจะมีลาภลอยเกิดขึ้นแก่ตัวเองนำมาเป็นทรัพย์สินเงินทองใช้จ่ายหมุนเวียน อันนี้คือคำแปลรวมนะครับ คำแปลรวมคือ กระดุมพระสหัชชะ สหัชชะพันธุ พันธุไปปุตตะ ปุตตะไปอริ อริมากระดุมพระ ความหมายก็คืออย่างนี้ ก็ไปดู อันนี้บอกไว้ก่อนล่วงหน้า เมื่อถึงเวลาแล้วก็ย้อนกลับมาดู ถ้ามองลักษณะนี้ก็เป็นแนวโน้มที่ว่าชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ย จะมีการมีงาน แต่ก็มีเรื่องของการใช้จ่ายเรื่องของกินของใช้ การดื่มการฉลองนะการตอบแทนรางวัลโบนัสใดๆเนี่ยมันจะมีนะครับ แต่การงานมันจะเดินดีมาก แล้วก็ จะได้ ลูกค้า ถ้าใครค้าขายก็ได้ลูกค้ารายใหญ่ โรงงานใหญ่ นะครับ ใครที่จะ ออกรถออกราก็คงได้รถคันใหญ่ แต่บางทีก็อาจจะเป็นมือสองบ้าง นะครับ บางคนก็อาจจะได้โชคลาภผล นะ ลูกหลานบริวารที่ดื้อรั้นก็ฟังความดีแล้วก็มีความเจริญก้าวหน้าดี อันนี้คือวิถีการโคจรของดาว ในช่วงเดือนมกราคมที่ จะส่งอิทธิพลต่อดวงชะตาชาวลัคนาราศีพิจิกสำคัญคือ พื้นดวงชะตานะครับ บางทีเรื่องดีๆเหล่านี้มันจะเกิดขึ้น แต่มันก็ไม่เกิด มาถึงเห็นอยู่ชัดๆ มันก็หลุยพุดหลุยพุด ก็เอาไม่ได้ ก็ต้องไปดูที่พื้นดวงชะตาของตัวคุณเอง หากใครหวังประสงค์โชคลาภ ก็ถือว่าเด่นนะ ดาวพุธเนี่ยนับตั้งแต่วันที่ 7 เป็นต้นไปนะครับ โคจร อยู่ที่ ภพกดุมภะแต่มาจากภพมรณะ นี่จะหมายถึงค่าใช้จ่าย บิล สลิป เลขบัญชี นะครับ ที่ใช้จ่ายเรื่องการกินการดื่ม แล้วก็เงินที่ใช้ในการทำบุญด้วย เก็บรวบรวมไว้ แล้วก็ ทำบัญชี คนจะรวยต้องรู้จักการบริหารจัดการเงิน ค่าใช้จ่ายคงที่ ค่าใช้จ่ายแปรผัน ค่าใช้จ่ายไม่คาดคิด คุณจะต้องทำบัญชีเงินเข้าเงินออก ต้องจัดต้องทำสลิปต่างๆก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน นะครับ เอาไว้ทำบัญชีให้ตัวเอง อย่าทิ้งพวกนี้เด็ดขาด เพราะไม่เช่นนั้น ดาวจรแบบนี้เนี่ยมันจะจ่ายไม่ยั้งคิด แต่ถ้ารู้จักเก็บสลิป ทำบัญชีใช้จ่าย ก็จะเริ่มรู้จักการบริหารเงินนะครับเมื่อมีมากก็เอาไปลงทุนให้ขยับขยาย ด้วยความรอบคอบนะครับหรือใครจะเอาสลิปไปลงทุนก็ตามอัธยาศัยแต่ละคน ตั้งแต่วันที่ 7 มกราคมเป็นต้นไปโชคลาภผลดีมากนะครับ เดี๋ยวพักสักครู่มาดูชาวลัคนาราศีธนู